สวัสดีครับคุณเอกครับลีนวัฒน์โรจนพาสครับ ฟอร์ดมหานครครับวันนี้ ก่อนที่เอกจะส่งมอบรถหนึ่งคันก็คือ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ในสีเทาเนี่ยครับ เอกจะให้ดูก่อนว่านี่คือรถเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับที่ยังไม่ได้ตกแต่ง อะไรเลยนะครับเอกจะนำเสนอก่อนคือ ยังไม่ได้ตกแต่ง เดี๋ยวพอตกแต่งเสร็จแล้วเอกจะพาไปดูว่าพอตกแต่งเสร็จแล้วแต่งเป็นยังไงลักษณะยังไงที่ทำให้ลูกค้าและลูกค้ารู้สึกมีความรู้สึกว่า ชอบกับที่เราทำให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเอกจะแปลงโฉมตัว Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ เป็นแบบที่แต่งแล้วตามที่ลูกค้าต้องการทำยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
เรามาเริ่มมาเลยครับจากด้านหน้าเราได้เปลี่ยน สเกิร์ตและชุดกันชนหน้าเป็นแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับส่วนไฟหน้าเราก็ใส่ครอบไฟหน้าเป็นแบบสีดำด้านนะครับส่วนด้านข้างเพิ่มเติมด้วยซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแบบไม่มีหมุด บันไดข้างนะครับ จะเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับเป็นมาตรฐานของ Ford อยู่แล้วนะครับ roll bar เหล็กข้างหลังก็เช่นกันนะครับก็เป็นมาตรฐานจากโรงงานนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยจะมีเบ้ารองมือจับ นะครับที่อยู่ตรงมือจับของเราพร้อมทั้งคิ้วกันศาสตร์และแหลกหลังคาที่เพิ่มเติมมาส่วนด้านท้ายเนี่ยเราเพิ่มเติมมาที่ครอบไฟท้าย นะฮะแล้วก็เปลี่ยนกันชนเป็นกันชนเหล็กแบบ Hamer นะครับพร้อมสายลากจูงหูลากจูงดีกว่าครับสีแดงนะครับให้ดูแบบ สมบุกสมบันหรือแบบออฟโรดสามารถลากจูงได้นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบของเดิมซะส่วนใหญ่เพราะลูกค้าท่านต้องการประมาณนี้ roll bar เป็นแบบแขนยาวก็คือมาตรฐานจากโรงงาน Ford นะครับ ด้านหลังปกติฮะทั่วไปก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรลูกค้าท่านชอบแบบสบายๆสไตล์แบบออฟโรดที่มากับตัวรถบ้างนะครับส่วนของแม็กของยางเนี่ย นะครับแม็กยางตัวเนี้ย ทางผมเปลี่ยนให้ลูกค้าเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะฮะ serial number ยางเนี่ยจะเป็นขนาด สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผมอันนี้เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับดูนะฮะ เราเปลี่ยนให้เนี่ยชื่อชุดกันชนกับกระจังหน้าเป็นแบบ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดู ดูดัน นะครับแข็งแกร่ง โหดบึกบึนมากนะครับสำหรับตัว Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ที่ทำการเปลี่ยนชุดแต่งให้กับลูกค้านะครับผม
โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่เอกแต่งให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยตามที่ที่เรียนไปตั้งแต่คลิปวิดีโอที่อัดไว้ก็คือกระจังหน้าคำว่า Raptor เหมือนกันแล้วก็เป็นพวกชุดแต่งทั้งหมดก็คือล้อล้อแม็กยางต่างๆ แล้วก็ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมซุ้มล้อ พร้อมกันชนท้ายที่เป็นกันชนเหล็กของ Hamer นะครับ อันนี้เอกทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือง่ายๆว่า ถ้าลูกค้าชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ สนใจจะซื้อและสั่งจอง รบกวนครับ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ในช่องเอกมีโปรทุกเดือน เอกให้เบอร์เบอร์โทรทิ้งไว้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม และเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า ครับผม ยังไงคลิปหน้าเอกจะนำเสนอรถคันไหนต่อไป เดี๋ยวเอกจะเรียนให้ทราบอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ